Courtesy of Kaiser Permanente. Free seats are available now at
นี่นะคะเพื่อนๆก็ อันนี้เป็นสถานีรีไซเคิลของที่อเมริกานี่นะคะ ก็เราก็จะ พาเอาขวดของที่ เหมียวเก็บ เอาไว้เนี่ยนะคะ วันนี้เป็น วันที่คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะเนี่ยเพื่อน นี่เนาะป้ายเขาก็บอกว่า อันนี้ก็เป็น เนี่ยค่ะศาลานั้นก็เป็นที่ ขนถ่ายขยะนะคะ แล้วเขาก็จะมีป้ายบอกว่าไม่ให้เก็บคุ้ยเขี่ยขยะอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ อันนี้คือช่อง buy back นะคะ เราก็มาที่ช่องนี้ อันนี้ที่ช่องที่เขารถเขา ต่อยาวกันซ้ายมือเนี่ยนะคะเพื่อนๆก็เขาจะเข้าตาชั่งค่ะ แล้วก็พอชั่งเอากิโล ทั้งรถยนต์นะคะ ว่าของอยู่ในรถเนี่ย ขยะมันหนักเท่าไหร่เนาะอันนี้ แล้วเขาก็เอาไปทิ้ง พอขนทิ้งเสร็จเขาก็ กลับมาที่ช่องที่มัน เนี่ยค่ะ ถ้าช่องนี้ ถ้าเข้าช่องนี้เนาะ ก็ ขึ้นเครื่องชั่งน้ำหนัก พอเอาขยะไปทิ้งที่ตรงศาลาตรงนี้เสร็จแล้ว เขี่ยขยะจากรถทิ้ง หรือเอาถุงขยะทิ้งเสร็จ ก็กลับมาชั่งรถเปล่าที่รถออกอีกช่องนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ที่รถออกมาเนี่ยนะ ช่องนี้ก็ อันนี้ค่ะที่เขาทำอันนี้ก็เป็น จุด ทิ้งขยะอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ อันนี้เหมียวจะเข้าช่องที่เขา ซื้อขายขวดอะค่ะเพื่อนแล้วเราก็อันนี้มาละ มาถึงเขาเปิดหรือเปล่านะ เออเปิดแต่วันนี้คนไม่มีเลยเออดี ก็เนี่ยค่ะเพื่อนแล้วก็ จอดรถ พอจอดรถเสร็จก็ ดับเครื่องเนาะ แล้ว เราก็เตรียม เอาเข็มขัดนิรภัยออกก่อน อันนี้ค่ะ รถที่ ทำเสร็จแล้วเขาก็จะเข้ามาชั่ง ที่ตาชั่ง รถสีแดงนี้คือเพิ่งจะมา เขาก็ชั่งก่อนว่าขยะเขาหนักเท่าไหร่เนาะ แล้ว รถสีขาวเนี่ยพอเขาเอาขยะทิ้งเสร็จ เขาเข้าตาชั่งแล้วก็ชั่งรถเปล่าเขาก็จ่ายเงินส่วนต่างของขยะ เนี่ยนะคะก็จะขับวนเวียนไป แล้วขยะพวกนี้ก็จะถูก ลำเลียงจากที่เป็น สถานีขนถ่ายเนี่ยนะคะ ขึ้นรถกระบะเอ้ยรถบรรทุกใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วขยะทั้งหมดก็ที่โดนขนถ่ายมาก็จะอยู่ในรถคันนั้นนะคะก็มีคนทำงาน อันนี้ก็เป็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็สถานีที่เหมียวจะเอาของมา เอาขวดแก้วแล้วก็อะไรมาขายเนี่ย จะเป็นลักษณะเนี้ยค่ะ เราก็เข้าไปหยิบถังสีแดงเนี่ยเนาะอย่างรถคันนี้เขามีมาเป็นรถพ่วงเลยค่ะ เขาก็จะไปเอาถังสีแดงมาแล้วก็ขนของใส่เนาะของเหมียวก็มีแค่ไม่กี่ถุงค่ะ แต่ว่าก็จะต้องทำเหมือนกัน